สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่อง Monster อีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาลงทุนกับ INVEZ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลการประเมินกันก่อนนะคะ ผลการประเมินตัวนี้เป็นผลการประเมินที่ใช้ไปในการลงทุนรอบที่แล้วนะคะ การประเมินค่อนข้างน่าพอใจนะคะ ก็เลยจะนำมาใช้ในการลงทุนในครั้งนี้นะคะ ผลการประเมินได้ 7 วันนะคะ ตัวนี้โอกาสในการทำกำไรค่อนข้างดีนะคะ บอทแนะนำให้เราลงทุน 5,000 บาท แต่วันนี้เราจะลงทุนเท่าไหร่ดี 10,000 บาทหรือ 20,000 ดี แต่ว่าถ้า 20,000 บาทมันน่าจะใช้เวลาในการทำกำไรนานพอสมควรนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลงทุน 15,000 บาทนะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมใส่เศษสตางค์ให้ถูกต้องนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก แต่ว่าถ้าผิดพลาดมาจะใช้เวลาแก้ไขนานนะคะ ในรอบนี้เราจะไม่ได้หาจังหวะในการเปิดบอทนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไป มาดูว่าการเปิดบอทมั่วๆจะทำให้ได้กำไรหรือเปล่า หรือว่าขาดทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวรอระบบสร้างบอทสักครู่ค่ะ ทุกคนมาดูกัน ตอนนี้ระบบสร้างบอทเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกราฟวันนี้ก็ดูไม่ได้แย่มากนะคะ มันก็ลงทุนได้นะ เดี๋ยวเราให้เวลาบอทเดินสักครู่นะคะ ตอนนี้บอทเดินอยู่ เดี๋ยวเรามาดูที่พอร์ตการลงทุนของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะคะ ภาพรวมพอร์ตการลงทุนในวันนี้ก็คือค่อนข้างพอใจมากเลยนะคะ เพราะว่าความเสี่ยงน่ะรับได้น้อยนะคะ ก็คือรับความเสี่ยงได้ต่ำ แต่ว่าผลตอบแทนมากถึง 7% นะคะ ส่วนมากที่ทำแบบประเมินจะได้ประมาณ 3% หรือว่าถ้าได้ผลตอบแทน 7% เนี่ย ความเสี่ยงก็จะมากถึง 35% เลยนะคะ ในแบบประเมินที่เป็นผลออกมาในหลายๆ ครั้งที่เคยประเมินมานะคะ ตัวนี้ถ้าใครสังเกตก็อาจจะเห็นนะคะ วันนี้นำเงินมาลงทุน 15,000 บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับกำลังเงินของแต่ละคนด้วยเนาะ มีทุนน้อยลงทุนน้อยไปก่อนนะคะ มีมากก็ต้องใจเย็นๆในการลงทุนนะคะ ช่วงเวลานี้ก็คือบอทกำลังเดินอยู่นะคะ มันจะเสียเวลาไปสักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเร่งคลิปให้มันเร็วขึ้นนะคะ ตอนนี้บอทก็จะหยุดเดินแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าบอททำกำไรได้เท่าไหร่ วันนี้บอททำกำไรไป 1,087 บาท 50 สตางค์นะคะ ไปดูที่เวลากัน เวลาบอทใช้เวลาเดินประมาณ 20 นาทีนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ แค่ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ ผลประกอบการของวันนี้ก็คือบอทได้ทำกำไรไปนะคะ ในส่วนของ INVEZ นะคะ แล้วที่ระบบประเมินไว้ 7 วัน เราอาจจะไม่ได้เปิดบอททั้ง 7 วันนะคะ ถ้าสมมุติว่าถึงกำไรที่พอใจแล้วก็อาจจะปิดบอทไปเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเอากำไรไปต่อยอดอย่างอื่นด้วยนะคะ ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมเข้ากลุ่ม Telegram เพื่อพูดคุยกันได้นะคะ ในกลุ่มจะมีสมาชิกนักลงทุนกับ INVEZ ทั้งหมดนะคะ คอยอัปเดตกราฟ แล้วก็แชร์จังหวะการลงทุนนะคะ ในกลุ่มนี้สามารถช่วยในการลงทุนได้นะคะ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับบางคนเนาะ เรื่องของกลุ่ม Telegram ขอฝากด้วยนะคะ สรุปผลการลงทุนของวันนี้นะคะ ก็คือว่าอาจจะต้องรอ 7 วันนะคะ เพื่อที่จะให้บอททำกำไรไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าพอใจแล้วก็คือจะปิดบอทเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปใหม่ให้ดูนะคะ ว่าได้กำไรหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ